เเกบไ็ <Be> ้ไงครับรออโอเคเลยนะใส่วันก่อนใส่ดิสหลังไปเขาว่าโอเคแลนะ้วเอ๊ยวันนั้นใส่ไปไหมไม่ได้ใส่นะ่แมันมันลงทั้งคัน ครับทุกท่านวันนี้เป็น New Fortuner สีดำใส่ขยเยน18แปดเดี๋ยวสุดท้ายจะให้ดูว่ามียังไงบ้างสวัสดีครับเสียสุพพน์เสียเฉลิมชัยเสียธนบชัยเลยไปหน่อยก็ได้ฮะเลยซาเล้งนี่ไปแล้วยูเทิร์นเนี่ยวงนี่มันซ้ายเลยซ้ายเลยยูเทิร์นกัดซ้ายเลย ครับกลับรถเลยสวัสดีครับเสือโจเสียบเบนอันนี <c oughs> เเ้เดี๋ยวออกเดี๋ยวขากลับนี่ลองให้เต็มเหนียวหน่อย <c oughs> อันนี้เมื่อกี้นี่พอดีลืมบอก <c oughs> มันต่างเยอะไหมครัต่างเยอะครับเยอะแน่นอนหายไปด้วยนะไอ้ประเภทใส่เกียร์แล้วดังตึ้งเนี่ยสังเกตดูแบบเมื่อกี้เนี่ยอ่ลองเลยฮะเอาเต็มเหนียวเลยแต่ว่าเขาจะช้ากว่าเราเดี๋ยวเราปล่อยเขาไปแล้วถนนโล่งๆเราเทสสบายๆส,ส,นะสวัสดีครับเสียสกกล เต้นเสียนมช้าเลยฮะช้าเลยเดี๋ยวเราส่งสะพานนี่ฮะลองเบรกไอเอเบสดูก่อนก็ได้ลองดูเอเบสเนี่ยอ๋อแบบมีหมอนใส่เอาเลยอันนี้ฮะเอาฝนฝนเนี่ยฮะกระแทกเลยเป็นไงครับใช้ได้ยังไม่ปรับนิ่งนิ่ง,งเคยนิ่งมากอ่าสวัสดีครับเสียชัยอภร เสวัชยาเชียวอหรอสมกมันรอไหมเนี่ยรถเ,เยอะเลยนะเออรถเยอะเดี๋ยวไม่เป็นไร <S <S ไปเอาจอดเลยก็ได้ครับให้เขาไปให้พอก่อนเดี๋ยวไปให้หมด <S <S เดี๋ยวเราค่อยซัดทรงสะพานนั้นอีกทีหนึ่ง ถ้าใช้ดำเป็นดิสปกติอยู่ได้กี่ปีหมายถึงไม่เกี่ยวกับพ้าเบรกมันก็อยู่กันยาวะฮะรถไอ้เบรกที่ติดมากับรถ่ะข้างหน้าอยู่ได้กี่ปีข้างหลังก็อยู่ได้ตามนั้นนะลองคิดลองนึกดูสิบล้อรถบัสเนี่ยรถบัสเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วไม่รู้กี่เปลี่ยนนะฮะ,ฮะเบรกเขาโหขอให้มีอะไรซ่อมเท่านั้นเองจอดเลยก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันระยะทางส่งมันไม่พอ ขอให้มีอะไหล่ซ่อมมันอยู่ที่ว่าเราเลือกเลือก,กเอเบรกเข้าไปในรถเ,าเราฮะว่าเออ,อนาคตที่ต้องซ่อมบํารุงมันมีของหรือเปล่าเพราะเนี้ซื้อรถนี่มันต้องเหมือนเหมือนกับซื้อรถนะฮะต้องเลือกว่ามีอะไหล่คล่องไม่คล่องด้วยอ่ะถ้าอะไหล่ไม่คล่องก็นั่นแหละเออมันก็เหนื่อยหน่อยตอนตอนใช้ซ่อมอะไหล่ก็เหนื่อยเมื่อน,นั้นอะไรอย่างเงี้ย ปกติไม่น่าเยอะเล<ด>ยนวนกลับอีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งพอแล้วพี่ใช้ได้ใช้ได้แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าจากดัมเป็นดิสดัมเนี่ยสังเกตได้นะเพราะเบรกมันไม่ค่อยมันไม่หมดกว่าเขาหรอกเพราะมันไม่ได้ใช้ไว้มันใช้จริงๆก็คือตอนดึงเบรกมือเท่านั้นเอง เพราะว่าไอ้แม่ปั๊มดัมมันลูกสูบมันเล็กกว่านิ้วก้อยอะฮะส่วนดิสเบรกนี่ลูกสู่เบลอเบลอทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยพระเบรกก็บอกว่าเป็นดิสแล้วพระเบรกเปลืองอถ้าพระเบรกเปลืองก็แสดงว่าชีวิตเราแพงกว่ามันเลยไปอีกฮะไปพระเบรกเราต้องนอาา้น่น ได้เลยครับเสียสกลคันนี้ถ่ายหมดเลยฮนะจุดยึดไม่อายฮนะโชยันสะดือเลยมาจากตาดทงีรับโชไปเลยมามาจากตาดนะคันนี้มาจากตาดรอบแรกรอบวันที่มาทีแรกว่าจะเอาแค่พาโดพอมาเห็นงานแล้วอดไม่ได้สวัสดีครับเสียพาราเมต ต้องจัดนะเป็น f อ r t จูเนอรนิวฟอร์จูเนอ r ์สองฟวีนอตัว Z4 ใส่ดิสเบรกสลอ้อเป็นขยเยน18 Z สวัสดีครับเสียวบวรชัยเสียเบียเสียพงพงยุทธพงยุทธเปรมเสียอพิเดเสียจุย้ยครับเดี๋ยวดูสุดท้ายนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวถึงที่หมายแล้วเดี๋ยวให้ดูว่ารถคันนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง บ่ายโมงแล้วเขากินข้าวกันแล้วผมยังไม่ได้กินเลยหิวข้าวใครเข้ามาแล้วช่วยขอไลค์ผมหน่อยฮะกดไลค์ผมนิดนึงนะใครไลค์เยอะเดี๋ยวมีของแจกแชร์ไปด้วยเดี๋ยวมีของแจกครับขอพคุณครับที่กดไลค์ให้ขอพระคุณทุกๆท่านเลย เป็นกําลังใจอย่างสูงเลยครับสวัสดีครับเสี่ยจิราวุธอันนี้เป็นนิวฟอร์จูเนอร์สอใส่18บแซตหน้าหลังจาน380แปย์จานเป็น o อเนะฮะไม่ใช่จานตัดดุม จานเฉพาะจานทำเบรกใหญ่โดยเฉพาะสวัสดีครับเสีย่ยเสียเอ็นแล้วกันตร่ใช่ใช่ใช่สยนี้จะถึงแล้วครับอขอไลค์ผมนิดขอแชร์ให้ผมหน่อยช่วยแชร์ให้ผมนิดนึงข้างในดีกว่าข้างนอกแสงมันแรงเกินไป สวัสดีครับเสียทีรวัดสวัสดีทุกท่านที่ดูแล้วก็ไม่ได้แสดงตนนะหครับขอพระคุณมากมากเลยครับขอไลฟ์ผมนิดขอแชร์ผมหน่อยเข้าไปเลยก็ได้ฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้มันข้างนอกมันร้อนเหลือเกินไม่ติดฮะไม่ติดเมื่อกี้เรายังออกได้เลยโอ้เขากําลังกินข้าวกันแล้วหรือว่าเอาข้างนอกนี้ก็ได้ฮะาหแย่เข้าไปที่แย่ละ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเขาดูว่ามีอะไรบ้างถอยออกไปตรงไหนก็ได้เดี๋ยวให้ถ่ายเขาถนัดถนัดสวัสดีครับเสียบบบี้เสียอนุวัฒน์เนี่ยถอยออกไปเลยฮะถอยออกไปถอยออกไปแล้วก็เนี่ยจอดทั้งหน้าเนี่จอดเลือดหน้ารถคันนี้ไม่เป็นไรร้อนนะวันนี้ เอาตรงนี้ฮะโอเคอืมกินสวยงานคัดต้อมครับไม่ซ้ำซากไม่ซ้ำใคร เนี่ยครับยังกินไม่เต็มหน้าจะต้องเต็มไปอีกมาจากจันท้ีจังหวัดตราดทะเบียนจันท์กินสวยยังไม่เต็มหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับเสียอนุวัตเสียปิยะเสียวิชัยเสียมิเสียเคลโน่โสวยขอบคุณมากเลยครับก็อันนี้เราทำแบบ <c oughs> ไม่ซ้ํำไข่ฮะไม่ซ้ําตัวเองด้วยซ้ําไปเพราะว่าแต่ละคันแต่ละคันก็ทำออกไปก็ไม่เหมือนกัน สงสัยต้องมีเปลี่ยนล้อใหม่แน่เลยขอบพระคุณครับที่วางใจขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมฮะสวัสดีครับคุณพึ่งน้อยก็เดี๋ยวดูย้อนหลังเอาหน่อยนะก็สวยฮะสวยเมื่อกี้ดีถ่ายรูปรถด้วยขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับเขากําลังฉันมือมือบ่ายขอบพระคุณครับเดี๋ยวรอคลิปหน้าใหม่ครับรอเทสใหม่ เต็มนะเต็มพอดก็มาพอดก็มาสวัสดีครับเสีย่ยสมชายขอบพระคุณครับขอไลค์ผมนิดขอแชร์ผมหน่อยสวัสดีครับเสีย่ยชื่อนันเสี่ยพอขอบพระคุณครับที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับเสีย่ย อังเดีเสียเอกขอบพระคุณครับ